ตอนที่เจ็ด ถึงแม้นี่จะไม่ใช่เวลาอีกเหมือนกัน แต่หลังจากเซี่ยเหลียนถอยหลบไปสองก้าวก็ยังอดรำพึงไม่ได้ว่าภาพนี้ช่างงดงามดุจห้วงฝันโดยแท้ เวลานี้เองผีเสื้อปีกเงินตัวหนึ่งก็บินผ่านหน้าเขาไปอย่างอ้อยอิ่งเขาคิดจะดูให้ละเอียดกว่านี้อีกนิด แต่ว่าผีเสื้อตัวนั้นกลับบินวนรอบตัวเขาสองรอบก่อนจะบินไปรวมกลุ่มฝูงผีเสื้อที่เหลือ จากนั้นผันแปรเป็นส่วนหนึ่งของละอองแสงสีเงินทั่วฟ้า สุดท้ายก็กระพือปีกโผบินหายไปในท้องนภายามราตรี เนิ่นนานกว่าเซี่ยเหลียนจะได้สติกลับคืนมาเขาคิดในใจหนุ่มน้อยผู้นี้ตกลงแล้วใช่เจ้าบ่าวผีหรือไม่ เท่าที่เห็นดูอย่างไรก็ไม่น่าใช่หากว่าเขาคือเจ้าบ่าวผี ฝูงหมาป่าแห่งเขาอี้จินก็น่าจะเป็นบริวารของเขา เช่นนั้นทำไมพวกมันถึงได้มีท่าทีหวาดกลัวถึงเพียงนั้นยามเห็นเขา อีกทั้งค่ายกลที่เดินผ่านเมื่อครู่ก็น่าจะเป็นเจ้าบ่าวผีกางไว้แต่เขากราบเหยียบและเอาเตะเอาดื้อๆเสียอย่างนั้น แต่ถ้าไม่ใช่เจ้าบ่าวผีเหตุใดหนุ่มน้อยผู้นี้ถึงได้มาปล้นเกี้ยวเจ้าสาวเล่า ยิ่งคิดก็ยิ่งดูรู้สึกแปลกเซี่ยเหลียนสะบัดแพรรั่วยาขึ้นพาดในนึกในใจว่าช่างเถอะช่างเถอะเขาอาจจะแค่ผ่านทางมาพอดีก็เป็นได้อย่าคิดไปเลยธุระของเราสำคัญกว่า เขามองไปรอบด้านก่อนจะร้องเอ๊ะออกมาที่แท้ห่างออกไปไม่ไกลนักกลับมีสิ่งปลูกสร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่นั้นอย่างเงียบเชียบแต่เมื่อเด็กหนุ่มพาเขามาถึงที่นี่อีกทั้งสิ่งปลูกสร้างก็อุตส่าห์สร้างไว้เสียหลบๆซ่อนๆอยู่ในค่ายกลคาถานี้ไม่เข้าไปดูเสียหน่อยคงจะไม่ได้กระมังเสี่ยเหลียนเดินไปได้สองสามก้าวก็ชะงักขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ย้อนกลับไปเก็บผ้าคลุมหน้าเจ้าสาวขึ้นมาปัดๆแล้วถือไว้ในมือเดินมุ่งต่อไปข้างหน้า สิ่งปลูกสร้างนี้ โอบล้อมไปด้วยกำแพงสูงสีแดงแผ่นอิฐแผ่นไม้แผ่นกระเบื้องหลังคาล้วนกระดำมางกะดำดูแล้วคล้ายจะเป็นศาลเทพารักษ์เก่าๆสักหลังอีกทั้งจากประสบการณ์ของเซี่ยเหลียนรูปทรงของสิ่งก่อสร้างลักษณะนี้ก็น่าจะเป็นศาลเจ้าของเทพบูเสียมากกว่า จริงดั่งคาดเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าที่เหนือประตูใหญ่มีอักษรตัวเขื่องแกะสลักไว้อย่างหนักแน่นทรงพลังว่าตำหนักหมิงกวง แม่ทัพหมิงกวงเป็นเทพนักบู๊ประจำทิศเหนือซึ่งก็คือแม่ทัพเผยท่านนั้นที่หลงหวินบอกไปในค่ายกลกระแสจิตว่า ธูปเทียนในจุดบูชาท่านในแดนเหนือนั้นโชติช่วงสว่างไสวยิ่งมิน่าเล่าก่อนหน้านี้พวกเขาถึงได้หาตำหนักหมิงกวงละแวกนี้ไม่พบเลยกราบพบเพียงศาลหนาน ศาลเจ้าหนานอย่างที่แท้ตำหนักหมิงกวงที่อยู่ในเขาอี้จินถูกผนึกไว้ในค่ายกลคาถาเสียนานแล้วจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเจ้าบ่าวผีกับแม่ทัพหมิงกวงมีความเกี่ยวข้องกัน แต่แม่ทัพหมิงกวงผู้นี้กล่าวได้ว่าเป็นขุนนางเทพชั้นผู้ใหญ่ซึ่งซึ่งเรืองอำนาจได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อีกทั้งตำแหน่งแม่ทัพผู้ปกปักทิศเหนือของเขาก็มั่นคงยิ่งนักส่วนตัวเสี่ยเหลียนไม่คิดว่าขุนนางเทพเช่นนี้จะยินดีไปข้องแวะกับปีศาจระดับอมหิตเช่นเจ้าบ่าวผีได้ทว่าหากเคราะห์หามยามซวยโดนปีศาจร้ายบุกยึดศาลเจ้าโดยไม่รู้อิโนอิเนเข้าดังนกเจิ้นยึดครองรังนกสาลิกาหาใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดตรงแล้วความจริงเป็นเช่นไรต้องไปดูให้แน่นอนค่อยว่ากัน อืมนกเจิ้นคือนกตำนานที่มีพิษร้ายชนิดหนึ่งสำนวนนกเจิ้นยึดครองรังนกสาลิกาอุปมาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ผู้อื่นทำไว้ อืมคล้ายๆอะไรนะ นกกระเหว่าวะ ไข่ไว้ให้แม่กาฟักอะไรประมาณนั้นน่าจะคล้ายๆกันเนาะ เขาเดินเข้าไปประตูศาลเจ้าปิดอยู่แต่มิได้ลงกลอนไม่ผลักก็เปิดออกทันทีที่ประตูเปิดออกกลิ่นแปลกๆบางอย่างก็โชยเข้ามาประทะหน้าทันใดไม่ใช่กลิ่นอับของบ้านร้างซึ่งไร้คนอยู่อาศัยเป็นเวลานานหากแต่เป็นกลิ่น เหม็นเน่าจางๆเสี่ยเหลียนเอื้อมมือไปข้างหลังเพื่อปิดประตูให้เหมือนเก่าจะได้ดูเหมือนว่าไม่มีใครเข้ามาแล้วก้าวเข้าในศาลเจ้าใจกลางตำหนักมีเทวรูปเทพบูองค์หนึ่งประดิษฐานไว้ย่อมเป็นเทวรูปของแม่ทัพหมิงกวงเทพบูประจำทิศเหนือนั่นเอง อันว่าสิ่งของต่างๆมีรูปร่างเป็นคนอย่างเช่นรูปปั้นหุ่นคนภาพเหมือนล้วนซึมซับไอปีศาจได้ง่ายดังนั้นเซี่ยเหลียนจึงเข้าไปตรวจตราเทวรูปของเทพบูองค์นี้ก่อนสิ่งอื่นใดดูอยู่เป็นนานก็ได้ข้อสรุปว่าเทวรูปองค์นี้สร้างไว้ดีมากมือถือกระบี่วิเศษคาดเข็มขัดหยกไม่น่าหล่อเหลาอยู่ในท่วงท่างามสง่าหน้าเกรงขามล้วนไม่มีปัญหาอีกทั้งกลิ่นเหม็นเน่าที่ไม่ได้มาจากเทวรูปองค์นี้ดังนั้นเซี่ยเหลียนจึงหมดความสนใจเดินเข้าไปดูด้านในของตำหนักใหญ่แทน พอเดินเข้าไปเซี่ยเหลียนก็มีอันต้องนิ่งขึงไปทั้งตัวรูม่านตาหดในบัดดลกลุ่มหญิงสาวในชุดวิวาสีแดงสดเสื่อมพระราคุมศีรษะยืนตัวนงเนี้ยเมื่อหน้าเขากระยงหนึ่งกลิ่นเหม็นเน่าจางๆแท้กระจายจากร่างหญิงสาวในชุดวิวาเหล่านี้นี่เองเซี่ยเหลียนรีบตั้งสติไล่นับไปทีละคนหนึ่งสองสามสี่กระทั่งไปจบที่สิบเจ็ดนี่คือเจ้าสาวทั้งเจ็ดคนที่หายตัวไปในเขาอี้จิน ชุดแดงของเจ้าสาวบางคนซีดจางและเก่าเปื่อยเต็มทีน่าจะเป็นเจ้าสาวที่หายตัวไปในยุคแรกๆส่วนเจ้าสาวบางคนเสื้อผ้ายังดูใหม่เอี่ยมรูปแบบเสื้อผ้าก็เป็นแบบใหม่มีกลิ่นซากศพอยู่บ้างทว่าเบาบางน่าจะเพิ่งหายตัวไม่นานมานี้เซี่ยเหลียนขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เลิกผ้าคลุมศีรษะเจ้าสาวคนหนึ่งออกใบหน้าภายใต้ผ้าคลุมสีแดงซีดขาวจนออกเขียวนิดเมื่อมองดูภายใต้แสงจันทร์สลัว ให้ดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งแต่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือบนใบหน้าอันบิดเบี้ยวเยกีของหญิงสาวที่ตายไปแล้วคนนี้กลับมีรอยยิ้มแข็งทื่อประดับอยู่ เซี่ยเหลียนเลิกผ้าคลุมศีรษะหญิงสาวอีกคนหนึ่งก็พ้มุมปากยกขึ้นยิ้มเป็นลักษณะเช่นเดียวกัน กลายเป็นว่าคนที่อยู่กันเต็มห้องนี้ล้วนสวมชุดวิวาห์บนใบหน้าประดับรอยยิ้มทุกคน เซี่ยเหลียนคณะยินเสียงเด็กน้อยที่ร้องเพลงประหลาดคนนั้นดังขึ้นริมโสตอีกแล้วเจ้าสาวเอ๋ยเจ้าสาวเจ้าขึ้นเกี้ยวแดงน้ำตาหลังรินเคลื่อนผ่านเนินเขาใต้ผ้าคลุมศีรษะอย่าได้ยิ้มทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากด้านนอกศาลเจ้า เป็นเสียงที่แสนจะประหลาดอย่างมากประหลาดเสียจนบรรยายไม่ถูกฟังคล้ายเสียงไม้เท้าสองอันที่เอาผ้าหุ้มปลายไว้กำลังเคาะพื้นอย่างแรงดังกึก กึก กึกทั้งเหมือนกับแขวนอะไรหนักๆเอาไว้และลากมาตามพื้นด้วยความยากลำบากเสียงดัง กืด กืด กึกกึกกรืดกึกกรืด ถึงไหนแล้ว ขออภัยเอาไว้เนี่ยลากมาตามพื้นด้วยความลำบากเสียงนี้เคลื่อนมาอย่างรวดเร็วเพียงชั่วประเดี๋ยวเดียวก็เข้ามาถึงหน้าประตูศาลเจ้าหมิงกวงแล้วเขาได้เสียงเอียดอาร์ตจากนั้นประตูใหญ่ของศาลเจ้าหมิงกวงก็ถูกผลักให้เปิดออกไม่ว่าผู้มาจะเป็นตัวอะไรแต่ก็น่าเป็นเจ้าบ่าวผีอย่างแน่นอนและตอนนี้มันก็กลับมาแล้ว ด้านหลังตำหนักไม่มีทางให้หนีเท้าไม่มีที่ให้หลบซ่อนเซี่ยเหลียนขบคิดอยู่ชั่วขณะพอเห็นเจ้าสาวยืนเรียงเป็นแถวก็เอาผ้าคลุมศีรษะขึ้นมาคลุมใหม่ทันทีและเข้าไปยืนนิ่งไม่ขยับตัวรวมกลุ่มด้วยอีกคนว่าตรงนี้มีแค่สี่ห้าศพยืนกันอยู่ก็ย่อมจะเห็นได้ทันทีว่าจำนวนผิดไปจากปกติแต่ตอนนี้มีศพเจ้าสาวอยู่ถึงสิบเจ็ดศพเว้นเสียแต่ว่าจะไล่นับไปทีละคนเช่นที่เขาทำเมื่อครู่ก็ยากจะรู้สึกว่ามีใครอื่นเข้าไปยืนปะปนด้วยเขาเพิ่งจะได้ยินก็ได้ยินเสียงประหลาดดังกึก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 เดินเข้ามาพอดีเซี่ยเหลียนยืนนิ่งไม่ขยับตัวพลางครุ่นคิดตรงแล้วมันเป็นเสียงอะไรกันแน่ฟังจังหวะการเว้นระยะมีส่วนคล้ายเสียงก้าวเท้าเดินแต่ตัวอะไรถึงได้ยินผีเท้าเช่นนี้นี่ไม่ใช่หนุ่มน้อยคนเมื่อครู่ที่พาตนมาที่นี่อย่างแน่นอนเพราะการเดินเอื้อระเหยท่วงท่าสบายอีกทั้งตอนโดนจะดันเดินจะมีเสียงโซ่กระทบกันดังกรุงกิ้งกรุงกิ้งแต่ถ้าเขาคิดถึงเรื่องหนึ่งขึ้นไม่ได้หัวใจพลันกระเหม็งเกลียวขึ้นในบัดดลแย่แล้วความสูงไม่ถูกต้อง ศพเหล่านี้ล้วนเป็นสตรีแต่เขากลับเป็นบุรุษผู้หนึ่งร่างกายย่อมสูงกว่าพวกนางอย่างน้อยหนึ่งช่วงศีรษะไม่มองผิวเผินจะมองไม่ออกว่ามีคนเกิดมาคนหนึ่งแต่หากในกลุ่มศพมีกลุ่มศพมีคนผู้หนึ่งสูงเด็ดเด่นเป็นพิเศษประเดียวก็ต้องมองออกทันทีแต่พอคิดอีกทีเซี่ยเหลียนก็สบใจได้อย่างรวดเร็วตัวเขาสูงก็จริงอยู่แต่แม่นางเสี่ยวอิงเพียงรวบผมแบบง่ายๆให้เขาไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่านั้นแต่ว่าหญิงสาวเหล่านี้แต่ละนางแต่งตัวกันอย่างเต็มที่ เกล้าผมเป็นยอดศูนย์ทั้งยังสวมมงกุฎหงส์เอาไว้อีกบนศีรษะจะมีอะไรต่อมีอะไรกองเถินเป็นตั้งสูง บางคนทั้งเกล้าผมทั้งมงกุฎหงส์รวมกันก็ไม่ได้เตี้ยไปกว่าเขาเลยต่อให้เขาตัวสูงก็ไม่น่าจะสะดุดตามากนัก ขณะที่กำลังขบคิดเขายินเสียงสูบสาบดังห่างจากเขาไปประมาณสองจังผ่านไปครู่หนึ่งก็ได้ยินอีกคราวนี้ใกล้เข้ามาอีกนิดแล้วเซี่ยเหลียนคิดมาได้ทันทีว่าเจ้าบ่าวผีกำลังจะทำอะไร มันกำลังเลิกผ้าคลุมศีรษะเจ้าสาวออกทีละคนไล่ตรวจใบหน้าศพไปทีละรายฟับหากไม่โจมตีคราวนี้จะรอไปถึงเมื่อไรแพร่เยียสะบัดออก ฟาดโดนเจ้าบ่าวผีเข้าอย่างจังเข้าได้ยินเสียง ดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นมีหมอกดำพุ่งเข้ามาปะทะหน้าเสี้ยเหรียญไม่รู้หมอกปีศาจมีพิษหรือไม่เขาไม่มีรัศมีเทพคุ้มกายจึงรีบกั้นลมหายใจยกมือขึ้นปิดปากปิดจมูกทันทีขณะเดียวกันเร่งเร้าแผ่รั่วเยียให้สายสะบัดจนบังเกิดลมเพื่อสลายหมอกดำนี้ออกไปจากนั้นพลันยินเสียงกึกกึก เสี่ยเหลียนหลีตาเห็นเงาดำเล็กเตี้ยว่าผ่านประตูศาลเจ้าไปประตูศาลเจ้าเปิดกว้างหมอกดำกลุ่มหนึ่งม้วนพุ่งออกไปทางป่า เสี่ยเหลียนตัดสินใจตามไปเดี๋ยวนั้นนึกไปถึงว่าตามไปได้ไม่ทันไรในป่าก็มีแสงไฟลุกพวยพุ่งเสียงตะโกนเข่นฆ่าดังแว่วมาแต่ไกลว่าบู๊ เสียงชายหนุ่มผู้หนึ่งก้องดังฟังชัดเป็นพิเศษจับปีศาจอัปรักษ์ให้ได้ขจัดเพศภัยให้ปวงประชาจับปีศาจอัปรักษ์ขจัดเพศภัยให้ปวงประชาเอารางวัลมาแบ่งกันเป็นเสียวเผิงโถผู้นั้นนั่นเอง เสี่ยเหลียนกล้ำกรวนในใจคนกลุ่มนี้จะบอกว่าจะขึ้นเขาก็ขึ้นมาจริงๆเสียด้วยเดิมทีมีค่ายกลคาถาบางตาไว้ให้หาไม่เจอแต่เมื่อครู่ค่ายกลถูกหนุ่มน้อยผู้นั้นเหยียบเสียป่นเป็นผงไปแล้วพวกเขาจะไม่เหมือนแมวตาบอดที่เผอิญโดนจับโดนหนูตายกลายเป็นว่าหาที่นี่เจอเสียอย่างนั้น พอหันไปมองอีกทีทางที่พวกเขามาคือทางที่เจ้าบ่าวผีเพิ่งจะหนีเขาไปเมื่อครู่นั่นเอง เสี่ยเหลียนถือแพรรั่วเยียไว้ในมือแล้วพุ่งออกไปในทันทีพร้อมกับตะโกนขึ้นหยุดอยู่กับที่อย่าขยับทุกคนตะลึงงันไปเดี๋ยวนั้นเขายังไม่ทันได้พูดอะไรต่อได้ยินเสียวพิงโถร้องถามกันอย่างกระตือรือร้นแม่นางเจ้าถูกเจ้าบ่าวผีจับตัวมายังเขาลูกนี้หรือเจ้ามีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรพวกเรามาช่วยแล้วเจ้าวางใจได้ เสี่ยเหลียนจะงับไปครู่หนึ่งก็นึกขันในใจเพราะตนยังสวมชุดสตรีอยู่นั่นเองในศาลเจ้านั้นยังไม่มีกระจกเขารู้หน้าตาของตนในตอนนี้เป็นอย่างไรแต่ดูจากปฏิกิริยาของคนพวกนี้แม่นางเสี่ยวอิงคงจะมีฝีมือใช้ได้ทีเดียวด้วยอารามตกใจพวกเขาคงคิดว่าตนเป็นเจ้าสาวไปจริงๆเสี่ยวพิงโถผู้นี้คงจะหวังให้เขาเป็นเจ้าสาวคนที่สิบเจ็ดเต็มแก่ได้เอาไปขึ้นรางวัลเป็นแน่ ไม่ว่าอย่างไรสภาพการเช่นนี้อาจปล่อยชาวบ้านกลุ่มนี้วิ่งเพ่นพ่านไปทั่วได้แต่เขาก็ไม่อาจรับประกันได้ว่า เจ้าบ่าวผีจะหนีไปไหน ตอนไหนแล้วหรือไม่พอดีกับหนุ่มน้อยชุดดำสองคนรุดมาถึงในเวลาเดียวกันเซี่ยเหลียนรีบบอกทันทีนั้นเฟิงผู้ยาวรีบมาช่วยข้าเร็วนึกไปถึงว่าพอสองคนนี้เหลียวหน้ามาตามเสียงก็อันต้องตะลึงรานกันไปทั้งคู่พร้อมใจกันผงะถอยหลังไปสองก้าวเสี่ยเหลียนต้องถามอยู่หลายประโยคจึงก็เรียกสติกันกลับมาได้เสี่ยเหลียนถามพวกเขาพวกเจ้ามาจากทางด้านโน้นหรือตอนมาเจออะไรเข้าหรือไม่ นั้นเฟิงบอกว่าไม่เจอเสี่ยเหลียนบอกดีผู้เยาว์ตอนนี้เจ้ารีบไปค้นหาตามเส้นทางนี้ตรวจค้นจนทั่วแน่ใจว่าเจ้าบ่าวผียังไม่ได้หนีไปไหนไกล ผู้เหยาได้ยินก็หมุนกายจากไปทันทีเสี่ยเหลียนกล่าวอีกว่า หนานเฟิงเจ้าเฝ้าที่นี่นะอย่าให้ใครออกไปได้แม้แต่คนเดียวหากผู้เหยาหาตัวเจ้าบ่าวผีบนภูเขาไม่พบเช่นนั้นตอนนี้มันจะต้องปะปนในกลุ่มคนนี้อย่างแน่นอนได้ฟังในนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์โวยวายขึ้นมาทันทีเสี่ยวเผิงโถมองออกแล้วว่าเขาไม่ใช่หญิงสาวจึงกระโดดปราดออกมาเป็นคนแรกอย่าให้ไปไหนได้แต่แม้คนเดียวหรือเจ้าอาศัยอะไรนึกว่าบ้านเมืองไม่มีคือมีแปรหรืออย่างไรพวกเราอย่าไปฟังเขาที่เขากระโดดปราดขึ้นมานี้ยังไม่ทันจะแตะพื้นนั้นเฟิงฟาดฝ่ามือออกไปทีเดียวต้นไม้ขนาดหนึ่งคนโอบก็หักโค่นลงกับพื้นทันทีทุกคนในที่นั่นพลันนึกขึ้นมาได้หนุ่มน้อยผู้นี้พอใครพูดจาไม่เข้าหูเป็นต้องฟาดเข้าของพังกระจายหากเอาพวกเขาไปฟาดแทนเสาต่อให้ได้เงินมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วจึงพากันหุบปากบัดเดียวนั้น เซียวเผิงโถยังคงพูดต่อเจ้าว่า เจ้าบ่าวผีในกลุ่มพวกข้าต้องอยู่ในกลุ่มพวกข้าจริงงั้นหรือพวกข้าแต่ละคนล้วนมีชื่อมีแซ่ไม่ใช่เจ้าเอาคบไฟมาส่องหน้าดูที่คนเลยก็ได้เสื้อเหรียญเอ๋ยนานเฟิง หนานเฟิงเอาคบไฟจากในมือเสี่ยวเผิงโถมายกขึ้นส่องดูทีละคนทีละคนใบหน้าแต่ละคนล้วนเต็มไปด้วยเหงื่อเม็ดเป้งบ้างเคร่งเครียดบ้างงุนงงบ้างตื่นเต้นสีหน้าแต่ละคนเรียกได้ว่ามีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่งเสี่ยเหลียนมองไม่ออกจึงเดินไปเบื้องหน้าของทุกคนทุกท่านที่ล่วงเกินมาครู่ต้องขออภัยอย่างสูงแต่ข้าฟาดเจ้าบ่าวผีคนนั้นบาดเจ็บมันหนีไปได้แต่คงไปได้ไม่ไกลนักสายน้อยของข้าสองคนนี้ตอนขามาไม่พบตัวมันเกรงว่าจะอยู่ปะปนกับพวกเจ้ารบกวนพวกเจ้าช่วยกันมองหน้ากันให้ดีมองหน้าแต่ละคนให้ชัดๆดูว่ามีใครผู้เจ้ารู้จักปะปนอยู่ด้วยหรือไม่แต่ละคนเมื่อได้ฟังเจ้าบ่าวผีอาจปะปนในกลุ่มของตนก็พากันขนลุกซู่ไม่กล้าประมาทมองหน้ากันเลิกลักเจ้ามองข้าข้ามองเจ้ามองกันอยู่ครึ่งค่อนวันแต่แล้วคนกรเสียงหลงขึ้นมาเจ้ามาอยู่ที่ได้อย่างไรเสียเหรียญใจเต้นรัวปราดเข้าไปทันทีผู้ใด เสี่ยวเฟิงโถฉวยคบไฟมาจากคนอื่นนำไปยืนส่องดูที่มุมหนึ่งปีศาจอัปลักษณ์นี่เองทว่าที่เขาชี้กลับเป็นเซียวอิงใบหน้าจมูกเบี้ยวตาเขียวเซียวอิงยามอยู่ใต้แสงไฟจะดูบิดเบี้ยวเยเกอยู่บ้างคล้ายว่ารับไม่ได้ถูกเผยตัวต่อหน้าผู้คนเช่นนี้ยกมือขึ้นป้องหน้าเอาไว้ข้าแค่รู้สึกไม่วางใจก็เลยอยากมาดูเห็นนางดูประวันลนลานเสี่ยเหลียงเอาคบไฟมาจากมือของเสี่ยวเฟิงโถและกล่าวต่อทุกคนทุกท่านตกลงได้ความว่าอย่างไรคนทั้งกลุ่มส่ายหน้าไปตามๆกันไม่มีใครพวกพวกเราไม่รู้จักล้วนเคยเห็น ล้วนเคยเห็นหน้ากันมาแล้วทั้งนั้น มันจะสิงเข้าร่างผู้ใดอยู่หรือไม่นั้นเฟิงถาม เซี่ยเหลียนขบคิดอยู่ครู่หนึ่งก็กล่าวว่าน่าจะไม่ใช่มันมีตัวตนจับต้องได้นั้นเฟิงกล่าวว่าแต่เมื่อมันเป็นระดับอำมหิตไม่แน่ว่าอาจแปลงร่างได้ขณะที่พวกเขายังมัวรีรออยู่นั่นเองเสียวเฟิงโถก็ตะโกนขึ้นเป็นคนแรกเจ้าบ่าวผีไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ข้าพระเจ้าเห็นชัดเจนแล้วกระวังเห็นชัดเจนแล้วยังไม่ปล่อยพวกเราอีกเหรอยังมีคนแสดงความเห็นด้วยประปรายเสี่ยเหลียนกวาดตามมองพวกเขาแล้วกล่าวยังต้องขอให้ทุกท่านอยู่ในในหน้าศาลเจ้าหมิงกวงแห่งนี้กันก่อนห้ามออกไปไหนแม้แต่ครึ่งก้าวแต่ละคนกำลังจะบ่นแต่พอเห็นสีหน้าเคร่งขรึมเย็นชาคนนั้นเฟิงเขาก็ไม่กล้าแล้วเวลานี้เองผู้เยาว์กลับมารายงานว่าระแวกนี้ไม่มีเลยเสี่ยเหลียนมองผู้คนยืนออกันอยู่ด้านหน้าศาลเจ้าหมิงกวงกล่าวแช่มช้าเช่นนั้นมันจะต้องอยู่ท่ามกลางคนกลุ่มนี้แน่นอน จบ ตอนครับขอบคุณครับ